ณตอนนี้ผมเล่นยังไงก็แพ้ทีมโดนยิงกองหลังสกัดไม่อยู่กองหน้าไม่พิ้วเกมนี้จะเป็นเกมตัดสินครับถ้ายังกากอยู่ผมจะโละทั้งทีมทิ้งซะไปเกมสุดท้ายเราดูกัน มาครับเกมนี้จะเป็นเกมตัดสินครั้งสุดท้ายนะ
Tratará de imponerse al Liverpool.
ทีมเขาเนี่ย
Por fin ha llegado el momento de que el balón eche a rodar, Miguel Ángel.
มาครับ
No saben las ganas que tengo de ver este partido.
เราจะไปแบบใจเย็นๆฟรีสไตล์คลองบอล รับประธานเป้
Mbappé.
โอ้โหจาน
Interviene Bellingham.
โอ้โหจา น
La juega Dembélé.
โอ้โหจาน
Robo. Lo señala, lo señala, decreta pena máxima.
โหเข้าบอล พยายามใจฟันได้จริงเหรอ
Excelente y puede marcar.
อุ้ ย นำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้
Sube Salah con el balón dándole verticalidad al ataque.
สวย โยนบอลมาครับ
Parecía prometedor, pero no pueden seguir con la jugada. Balón para Dalglish.
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ
Frustra la acción ofensiva con esa entrada.
ทำอะไรไปเนี่ย
Kvaratskhelia.
สวย
Bellingham. Suéltala que tienes a quien pasársela.
ต่อมาก่อนครับ
Dalglish. Lo puede matar.
เอ้ยมันต้องอย่างนี้สิเอ็มบัปเป้
Gol, gol, gol,
อืมอืม
gol, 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 gol.
อื ม
Gol del Real Madrid. La ventaja de los blancos crece.
อื มแล้วท่าอะไรเนี่ยท่าดีใจอะไรครับเนี่ย โอ้ประธานเป้
¡Qué definición!
ฟิป
Ha armado el disparo sin espacio, porque la defensa casi no le dejaba ni respirar.
อื ม เอา เรื่อง
Lo ha hecho con la máxima efectividad.
นำแล้วสองศูนย์นะครับเพราะนั้นนี่ของจริงว่ะคนดู
Vieira. Dewsbury Hall.
มันเก่งเกินไปปะวะ
El cuero pertenece a David Trezeguet.
แทงมากลาง
¡Atención! ¡La va a tener!
ลูกนี้พลาดเอง
¡Para adentro!
อะไรวะนะ
¡Gol! ¡Gol, gol, gol!
แล้วก็ยื้อเวลายันจบเกมนะครับสกอร์นี้จบไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ นะครับก็จับประมาณนี้คนดู ทีมผมว่าต้องอนาคตต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนหลายตัวเลย หรือว่าต้องรอต้องรออนาคตแบบว่าน่าจะมีนักเตะตัวที่ พลิกบอลเร็วเล่นพิวๆนะครับตัวนั้นสัญญาเลยว่าผมจะซื้อหรืออาจจะเป็นที่เม็ดก็ได้ที่เม็ดที่ยังแบบว่าอาจจะเป็นเม็ดแบบยังม่วงอยู่ยังไม่ได้แดงอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะทำให้แบบนักเตะยังไม่พิ้วมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บแล้วก็ไปอัพทำทีให้มันเม็ดแดงก่อนถ้าถ้ามีงบเหลือหน่อยก็อาจจะเป็นเม็ดทองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ